ในวันวันหนึ่งที่สีแดงกับสีฟ้าต้องมาสู้กัน ไปกันทุกคนไปไปไป ไม่จืบ เดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่าลืมอะไรบางอย่าง เอ้ย เฮ้ยเพื่อนๆนะไอ้นี่พอทน ไอ้นี่มันก็ปกติอะ ไอ้ตาไปเลยมั้งนะ โอ้โหมันสูบกัญชามาไอ้นี่น่าจะเล่นยามากเกินอันนี้ตาหายไปข้างหนึ่ง อันนี้ใส่หมวกผิดด้าน ไอ้นี่ก็สูบบุหรี่เยอะเกินระวังปอดเป็นมะเร็งนะ
You gotta be kidding me!
โอ้ ย นี่ล้อเลยปะเนี่ย
Go, go, go!
แต่ละคน พร้อมสู้แล้ววะ โจมตีโว้ย ฮ่าฮ่าโดนแล้วหนึ่งหน่อยฉันจะต้องช่วยเพื่อนของฉัน เฮ้ยแกแล้วแน่ เฮ้ยมันอยู่ไหนกันหมดวะเฮ้ย สหรัฐอเมริกาต้องได้รับการคุ้มครองเย้ฉันจะการฆ่าแกให้ได้แกจะต้องตายกันตอนนี้ไปเลย เฮ้ยโดนไปซะตากุย เฮ้ย ปืนผสมเฮฟวี่แล้วจากนั้นเราก็ได้ความชนะ ดูนะใช้อุบชาร์จแล้ว จ้ะ นี่
ไอ้หยา
ต้องการน้ำ กำลังสร้างเทนที่ ลูกบอลอะไรวะโชคดีนะคาร์บอยยังเหลือใครนะเฮ้ย เฮ้ยเราเหลือคนสุดท้ายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย กระโดดก่อน เฮ้ย โอ้ยเกือบแล้วเราเฮ้ย เอานี่ไปกินเฮ้ย นายคิดจะหนีเหรอฮะ ไปแล้วจ้ะเฮ้ย มาเล่นกับเราหน่อยไหมล่ะเย่ามานี่ไอชายน่ารักเอ้ยโดนี่ไปกินหน่อยละเฮ้ยพ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยโอ้ยพ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยด้วยทุกคนเรามาดูนี่สิ มันแขนหักแล้วเฮ้ยโอ้ยหัวฉันโอ้ยเมื่อกี้โอ้ แขนฉัน อี เฮ้ยหนีก่อนโอเคนะเฮฟวี่ไม่ต้องพูดเยอะหรอก
วิ่งทุกคนวิ่งตามไป
หมอ ฮะไว้เจอกันชาติหน้าโอ้ย หมอ ขอร้องครับช่วยผมที ได้สิ <coughs> สเกล เอ๊ะฮะ บาย คุณหมอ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 ฮ่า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  เอานี่ไปแดกซะ จะได้ตายทีเดียวเลยไปเลย หรือว่าจะเอาทรมานฮะ เอ้ยบ้าเอ้ยเสียงลงเนี่ยเฮ้ยรีบไปดูเร็วรีบไปดูเร็ว
เฮ้ยน้ำเถอะ
ในที่สุดก็จบสักทีสินะ ฮะเฮ้ยแม่งเอ้ย โดนแย่อีกแล้วซะเรา เออเออ เออ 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 ชนแก้วกันเพื่อนโอ้ยโอ้ยเหล้าอีกโอ้ยนี่ก็กระป๋องอีก โอ้ หนักกว่าเดิมอีกเออเออ ผสมเหล้าของเดโมแมน แล้วก็ผสมบ้องออโตมิกพันช์ของสเกลส์ เอามาผสมกันได้เป็น โอ้ย หน่อยนะแก ฮะ มี sniper ดักอยู่ตรงนั้น โอเค เตรียมตัวให้พร้อมนะสเกล หน่อย เย้ sniper แกคงตายแล้วสิไอหัวไก่เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเชี่ย เป็นไปไม่ได้นะ เฮ้ย ฉันรู้ว่าแกฉันขึ้นมาไอหัวไก่ฉันรู้ว่าแกพูดอะไรนะ เฮ้ย จึ๊บ ยะทำไมล่ะ
นุ่มอยู่นู่น
โอ้ยกระบาลฉันเฮ้ยหน่อยนะแกเอานี่ไปกิ
โดนเว้ยเอาเจ๊
น เจ๊โอ้ ฟันฉันยะ เฮ้ยไฮโลกำลังมา เฮ้ยจุ๊บ เอาดาบไปกินไป เอ้ยเพื่อนไหนก็รู้ที่อย่าดื่มเยอะเฮ้ย อีใครนะเฮ้ยจัดการได้อีกแล้วเฮ้ย มันตายยังวะ เออใช่มันตายยังวะ sniper ฉันไม่ตายหรอกนั่นมันเสียง sniper
นี่หน่อยเอาไปกินไป
เฮ้ย
เฮ้ยจ้า
เอาปืนฉัน มองหน้าฉันสิ บู
ว้าย
มีอะไรเหรอสกาย
โอ้ยนะแกฆ่าเพื่อนฉัน
เฮ้ย ยังไม่ตายอีกเหรอแต่อย่างน้อยฉันก็ไม่ตายนะ น้อย
โอ้ยหน้าฉัน
อี เฮีย เฮ้ยมันกำลังมาสองคนเลย
เอาไปกินไป
เฮ้ยเดี๋ยว เอายิงพร้อมกันอย่างนี้อ้าวโอเค
อย่า
โอ้ยเกือบมาแล้วเรา โอ้ย ตายกันยังวะ ตายหมดละเฮ้ยปืนโอ้ยหลังฉัน จึ๊บเฮ้ยมาแล้วหยิบปืนก่อนเฮ้ยเฮ้ย รู้อยู่ว่าฉันฉลาดกว่าก่อนเนาะโอ้ยเชื่อ แกโดนแน่ เอานี่ไปกิ
เฮ้ย
น โอ้ย ยะฮะ อะไรวะนะ อุ๊ยโอ้เสียหน้าเลยเราไอ้ตลกดีนี่เอาไปกินอีกไป เฮ้ยยะ
ไม่นะที่รัก เอาไปกินไป
เฮ้ยเฮ้ย ทำได้ไงวะเฮ้ย
เฮ้ย
ยิงซ้ำอีก มองหน้าหาเรื่อง
ซอยแน่ซอยแน่เฮ้ย
เอ้ยจะไปไหนเอามานี่เลย
โอ้ ย โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยตายแล้วอีกหนึ่งเฮ้ย เฮฟวี่มือเราเอาปืนออกได้แล้ว
แกโดนแน่
ไปก็มาอีก สร้างพื้นที่แป๊บนึง อ้าวมันกำลังสร้างพื้นที่อีกฉันไม่รู้ว่าแกคิดอะไรอยู่แต่ฉันก็ยังฆ่าแกได้อยู่เด้อไม่ต้องยิง
ไล่ผมหมอ
เราไม่ได้เฮฟวี่รักษาอยู่
ฉันจะฆ่าแกอ้อ
เอาไปกินอีก ชักกระสุนแป๊บนึง
แป๊บ หน่อยนะแกฉันยิงสักทีเถิด
อ้าว เฮ้ย เหี้ยแกโดนแน่
ยิงมันเลยลูกพ่อเอาไปกินไป
อ๋ออย่างนี้ก็
ลบดิ
เอาไปกินไปสไป ฮึบเฮ้ยซุปลบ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  ลบลบไงเฮฟวี่
เฮ้ยเอานี่ไปกิน
เอาไม่สัตว์ไปกินซะลบกัน
เฮ้ย ไม่นะ
ไม่เป็นไรเฮฟวี่ ฮึบ ขอบคุณนะหมอ เอาไป ทำไมไม่ยิงอ่ะ โอ้โห
กล้ายิงไหมแกน่ะฮะ
ขอโทษนะหมอ เฮ้ยต้องการดีๆแล้วเรา
ไม่ว่าไม่โยยา
อุ้ยเลือดสาดเต็มหน้าเลยเนี่ยฮึบ ถีบแม่งเลย
เฮ้ย
หนักเหลือเกินเอ้ยไม่นะหัวข้า engineer ตายละ
ช่วยด้วย
ตายละเฮ้ยเดี๋ยวใครนะเฮ้ยใครวะนะ นี่ นั่นเฮ้ยนั่นสีอะไรนะ เฮ้ย
ไม่เอ้ยมันมีเดลิงเกอร์อีก ทำอะไรวะ เรามาสู้กันตัวต่อตัวดีกว่าท่านสุภาพบุรุษ ก็มาสิ
หน่อย
ฉันเป็นคนดีนะ เขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้นะ นี่ก็ได้ ฉันได้เปิดก่อนเลยไหนมีเรื่องอะไรอีกเฮ้ยยะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้อ ตายไปซะไอ้โง่ แกมันก็แค่ไอ้พ่อหนุ่มวิ่งเร็วก็แค่นั้นแหละ ไม่ได้มีอะไรพิเศษเท่าฉันหรอก เฮ้
แกมันแค่ผู้ชายกากๆโง่คนนึงนั่นแหละฮะ ฮ่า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 
ฮะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะได้ยินนะเว้ย
อ่ะเดลิเกอร์ฉันอะ
รีบแม่งเลย
โอ้แม่ง โอ้ยแม่งเอ้ย เฮ้ย อุ้ย ยะ เอาปืนฉันอะ
แกตาย ยิงแม่งเลย รู้ไหมว่าฉันจะพูดอะไร ฉันชนะแล้วเว้ย ไปดูคลิปต้นฉบับด้วยนะครับผมบ๊ายบาย